หลงทางเสียเวลา หลงภาวนาเป็นวิปลาส สมัยพุทธกาลเขา ชอบภาวนา ตั้งจิตตั้งใจพากันภาวนาเอาจริงๆนั่งสมาธิ มันก็เกิดผลเกิดประโยชน์ มันเห็น ผู้ทำมันขยัน เห็นความสงบเห็นความสุขความสบายเกิดขึ้น ถ้าคนไป ทำไม่ถูกก็ไปเห็นแสงเห็นสีเห็นอะไรขึ้นมาเห็นเทวบุตรเทวดาเห็นอันนั้นนี่ขึ้นมาก็นึกว่าเห็น ตามไปดู ไม่รู้ว่าอันนั้นคือมาร ไปเสพกับมาร ก็เลยหลงทาง เขาเรียกว่าภาวนู ภาวนากับภาวนูมันก็ของคู่กัน จับถูกทำถูกนั่งสุขนอนสุขนักภิกษุหนึ่งขึ้นมา ก็คือจับอารมณ์หายใจนี่แหละ ไม่ได้ไปจับเอาอะไร ในลมหายใจก็มีจิตของเราอยู่นั่น จับลมได้ก็จับจิตได้ทั้งนั้น จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็เห็นอารมณ์พระนิพพานทั้งนั้น ได้เยี่ยมชมพระนิพพาน เหมือนกับเรานอนหลับ นอนหลับสนิทดีๆก็เหมือนกับเข้าพระนิพพาน นิพพานของปุถุชน นอนหลับ เข้าสมาธิก็เหมือนกัน มันก็เห็นอารมณ์พระนิพพานเพราะขันธ์ห้ามันหยุดทำงาน อายตนะภายนอกภายใน อายตนะภายในไม่ทำงาน ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันดับลง เพราะฌานสะกดไว้ มันไม่ทำงาน ทวารนี่จึงเรียกว่าทวารสมมุติ ทวารสมมุติดับลง ก็เหลือแต่ทวารวิมุตตินั่นแหละ นอนหลับก็เรียกว่าทวารสมมุติดับ เข้าสมาธิก็เรียกว่าทวารสมมุติดับ ก็เห็นแต่วิมุตติทวารวิมุตติ ให้พากันทำเอาปัญญามันก็เกิดจากสมาธินี่แหละ เมื่อเดินปัญญาก็มีสมาธิ ต้องมีสมาธิแนบสนิทติดไปกับปัญญา เวลาเดินปัญญาไป จิตจึงไม่วิ่งออกหนี จากกรรมฐาน เดินปัญญาแล้วก็เอากรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งในสามสิบสองอย่าง กายาคตาสติภาวนา ขอเอากรรมฐานอันใดอันหนึ่ง ในสามสิบสองอย่าง มันหลายโพด เอาห้าอย่างกรรมฐานห้า ผู้ มาภาวนาต้องท่องกรรมฐานห้าให้มันได้ แม้พระไปบวช เขาก็ต้องให้ท่องกรรมฐานห้าให้มันได้ เพื่อจะไปภาวนา ภาวนาแปลว่าทำ แบ่งออกเป็นสองอย่างหนึ่งทำใจให้สงบ สองทำใจให้เกิดปัญญาเท่านี้ภาวนา ทำใจให้สงบก็เอา กรรมฐานอันใดอันหนึ่ง มาเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องเครื่องระลึกของสติ มันไม่ยากอะไร ถ้าไม่เอากรรมฐานก็เอา ลมหายใจมาเป็นกรรมฐาน กรรมะแปลว่าการกระทำฐานแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งแห่งการกระทำให้จิตสงบ ที่ตั้ง แห่งการกระทำให้เกิดปัญญาท่านนี่ไหม อืม มันง่ายๆหลวงตาก็เอาผมนี่แหละเป็นกรรมฐาน บางองค์ท่านก็เอาห้าอย่างเกสาโลมานะขาทันตาไตโจ ไตโจทันตานะขา โลมาเกสาไล่กลับไปกลับมา ให้จิตเรา มาอยู่กับ คำเขาเรียกว่าคำอะไร อยู่กับกรรมฐานห้าอย่าง ไม่ให้จิตออกนี้ไปไหน ท่องไปท่องมาจิตก็มันรวมอยู่กับ กรรมฐาน ถ้ามันมากก็กรรมฐานอันเดียวเกสาเกสา โลมาโลมานาขา นาขาอันไหน ชอบจิตชอบใจก็เอาอันนั้น จิตที่มารวมอยู่กับคำภาวนาคำบริกรรม มาอยู่กรรมฐานจิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ถ้า ออกจากสมาธิมาก็เอากรรมฐานมันละ มาพิจารณาดูหนึ่งให้เห็นว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลอะไรเนี่ย คำถามสี่คำถาม จำได้ไหมล่ะพากันจำได้ไหม สมมติว่าเอาหนังก็เอาหนัง เอาจิตถามจิต นี่ได้จิตแล้วเราจับจิตได้แล้ว แล้วก็เอาจิตมาสอนจิต ตกเบ็ดเอาปลาภาวนาเอาจิต เอาจิตมาสอนจิต หนัง เป็นเราไหมถามยังไง ใครเป็นคนตอบล่ะ ฮะ เอาจิตถามจิตตอบอย่างนี้ถ้ามันว่าไม่เป็นเราก็ถามว่ามันเป็นอะไร มันมาจากไหน ถ้าไม่ใช่เราไม่เป็นเรา ไล่ไปจิตมันก็คิดหา นี่แหละภาวนา สวรรค์นิพพานก็เกิดจากการค้นคิดนี่เองถ้าหนังไม่เป็นเรามันเป็นอะไรจิตก็หาคำถาม หาคำถามมาหาคำตอบมาตอบ อืม มันเป็นอะไรล่ะทีนี้ ตอบได้ไหมล่ะ ถ้าหนังไม่เป็นเราหนังมันเป็นอะไร ฮะ โอ้ยไม่รู้อยากว่าหนังเจ้าของมันมาจากไหน เกิดมาเท่าไปเนี่ย มันเป็นอะไรมาจากไหน อ่านั่นก็ถามต่อ อืม มันได้มาจากธรรมชาติ ธรรมธาตุธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใช่ไหม มารวมกันเข้า มาห่อหุ้มอยู่นี่เขาตั้งสมมติว่าหนัง มันเป็นเราไหมล่ะที่ไหนถามดู ไม่ใช่ ได้มาจากธาตุสี่ ธาตุสี่ได้มาอย่างไหนไล่ไปหา มันก็เข้าใจ จิตถามจิตตอบ น้ำยอกเอาน้ำบ่ง จิตหลงเอาจิตแก้จิตจิตถามจิต ถ้าไม่เป็นเรา ทำไมเขาจึงมาเรียกว่าเรา ก็ถามไปแล้ว เขาสมมติตรงนั้นก็จะตอบหาคำพูดมา อืมถามอย่างนี้แหละ หนังเป็นเราเขารู้จักว่ามันเป็นเราไหม หนังมันเป็นอะไร ถามอยู่นั่น เป็นธรรมชาติ ประกอบกันเข้าปรุงแต่งกันขึ้น อืม เขาสมมติว่าเราเฉยๆหลายอันหลายอย่างก็สมมติว่ากายของเรามารวมกัน ถ้าแยกออกมากายก็ไม่มีถามหาข้อในเราสงสัยเราก็ถามจิตของเรานี่เอง จิตถามจิตตอบ จิตตอบจิต มันก็รู้ว่า หนังก็ไม่ใช่เราเนี่ย เราก็ไม่มีมันก็รู้จักเอาสมมติว่าเรา มารวมกันเข้าเป็นกาย กายของเราเขาก็สมมติว่ากายของเราเฉยๆเราก็จะเกิดปัญญารู้แจ้ง รู้แจ้งในกรรมฐานห้ากรรมฐานสามสิบสองเนี่ย มันรวมกันเข้าเขาเรียกว่ากายเขารู้แจ้งซึ่งกายนี่แหละใช่ไหมล่ะ ว่ากาย สักแต่ว่า ดินน้ำลมไฟมารวมกัน เขาตั้งชื่อสมมติว่ากาย ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ย เราก็ ตอบได้มีสัตว์มีคนไหมล่ะ มีเรามีเขาไหมล่ะ เราก็เข้าใจ เวลาไปเห็น เขานั่งอยู่เนี่ย อืมเขามีไหมล่ะ โอ้ยมันบาดแต่เขามีอยู่คือเขา เขามีไหม เรามีไหม มาศึกษาหาเรื่องนี้ศึกษา ค้นคว้า แล้วมาปฏิบัติลงเพื่อจะละอันนี้ ถ้ากายนี่ไม่เป็นเรา กายคนอื่นเป็นเขาไหม นี่ก็ถามขยายความออกไป เขามีไหมล่ะ เรามีไหม ถ้าถือตามโลกเขาสมมติก็มี โลกคือคน คนเขาสมมุติขึ้นมาพูดกัน ใช่กัน ถือตาม ธรรมชาติมีไหมล่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรมันจะมีอะไร เราก็มาหลงอยู่นี่แหละ ละสักกายทิฏฐิ ละมิจฉาทิฏฐิยังไม่ได้ มิจฉาทิฏฐิสักกายทิฏฐิคือ ความเห็น ว่าก้อนสกลกายนี่นะ เป็นตนแน่เป็นตนจริงไหมล่ะ อ่าเนี่ย มันมาหลงอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่เป็นตนมันเป็นอะไรล่ะ ฮะ เป็นธรรมชาติ อ่า เขาด่ามาทำไมไม่ถูกเราล่ะทีนี้ ฮะ ทำไมไม่ถูกเราเราทำไมโกรธ ถ้ามันเป็นธรรมชาติอ่ะ โอ้ยมันยังเป็นไม่ได้ เป็นพระโสดา ถ้าเราไม่มี ความโกรธเท่าภูเขา ไม่มีเลย จะเหลือเท่ากำปั้นหรือไม่มีเลยนะนะ พระโสดาบันมีแต่เมตตา เพราะอะไรเมตตาเมตตาสงสารเพราะว่าคนที่ด่า เขาก็หลงว่าเขามีใช่ไหมล่ะ หลงว่าเขาเป็นขันธ์ห้า จึงมาด่า เราเขาก็หลงว่าเราเป็นขันธ์ห้าเหมือนกัน มีตัวมีตนเหมือนกัน คนโง่ด่ากัน มันก็เลยโกรธถ้าคนฉลาดกับคนโง่ล่ะทีนี้ มันจะโกรธไหม ไม่โกรธแล้วมันเป็นธรรมชาติ ใครจะไปโกรธล่ะ มันเป็นธรรมชาติมีตัวมีตนไหมล่ะ มันก็เข้าใจอย่างนี้การภาวนา ละมิจฉาทิฏฐิได้ ละความเห็นผิดได้ แต่ก่อนเราเห็นว่ากายหรือขันธ์ห้านี่เป็นเรา เราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอยู่ในเรา เรามีอยู่ในขันธ์ห้า มันมีเท่านี้ สี่อย่างนี่เขายังไงเอากรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งมาถาม ถามด้วยคำถามสี่อย่างผมเป็นเราไหมเนี่ย เราเป็นผมไหมผมมีอยู่ในเราไหมเรามีในผมไหมสี่อย่าง เพราะว่าความเห็นผิดสี่อย่างเนี่ย ถามจนเห็นถูกต้อง มารวมกันสามสิบสองอย่าง ถ้าผมไม่เป็นเรา กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งไม่เป็นเรา สามสิบสองอย่างจะเป็นเราไหมล่ะ ฮะถ้ามันก็มารวมกันเข้า ก็ไม่เป็นเรา ถามแล้วถามอีก ช้าเป็นการนานเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ถามสองครั้งสามครั้ง ถามแล้วถามอีกทำอยู่อย่างนั้นแหละ จนมันลง จนใจมันลง ไม่กล้ามายึดมั่นถือมั่นมาเป็นเราเป็นของของเรา มันก็มีแค่นี้มาปฏิบัติธรรม ถ้าอยากเอาความสงบก็เอาลมหายใจ ได้ยินไหมล่ะพูดมาใหม่ ลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เอาสติไประลึกรู้ลมหายใจเข้าออก เข้าว่าพุทก็ได้ด้วยก็ได้ออกว่าโธก็ได้ เข้าว่าเกิดก็ได้ออกว่าตายก็ได้ ทำอยู่อย่างนี้ติดต่อกัน ไม่ให้จิตหนีไปไหน จิตกับลมหายใจมันเสพกันอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ จิตไม่อยู่นะเนี่ย จิตหนีจากลมแล้วได้ยินไหม มันพังงานนี้จากกันแล้ว เราทำยังไงทีเนี่ย ทำยังไงถ้ามันหนีวิ่งหนีจากลม ตั้งสติไหมแน่ได้ยินไหมล่ะ ตั้งสติไหม ก็เอาจิตมารู้กับลมใหม่ พงาออกไปก็ ตั้งสติไหม กิเลส ความคิดก็มาดึงจิตออกนี้ เป็นภาพเป็นแสงเป็นอะไรเป็นคนขึ้นมาเหมือนกับแม่ชีพูดเมื่อคืน เป็นคนมาพูดด้วย เราก็นึกว่าเป็นคนจริงๆ จิตเราก็เลยหนีจาก พุทโธหนีจากลมหายใจได้ยินไหม ไปเสียบกับเขา อันนั้นมารมารยาของจิตเฉยๆเราก็เลย หลงว่าเป็นธรรม หลงว่าเราได้เห็นของจริง มันว่าจริง จิตสร้างขึ้นจิตกำหนดขึ้นมาหลอกเจ้าของเฉยๆ ตั้งสติ ผูกจิตมาอยู่กับลมใหม่ เผลอห้าครั้งตั้ง เท่าไหร่ ห้าหนนั่นแหละ เผลอสิบครั้ง ตั้งสิบหนเผลอร้อยครั้ง ตั้งร้อยหน กิเลสดึงจิต ไปไม่ได้ จิตของเราก็ มาหมอบเฝ้า อยู่กับลมหายใจมารวมอยู่กับลมหายใจ จิตก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิเท่านั้นเอง ไม่ได้ไป ยากอะไรนี่ภาวนามีเท่านี้ เอาลมหายใจเป็นหลัก สติเป็นเชือก ผูกลิงไว้กับหลัก จิตของเราเหมือนกับลิง อยู่นิ่งๆไม่เป็น ต้องคิดหาเรื่องนั้นเรื่องนี้วิ่งโน้นวิ่งนี่เหมือนกับลิงในป่าเห็นไหมล่ะ ถ้าผูกมันไว้อะ มันจะไปไหม ลิงจะไปได้ไหม ไม่ได้ เราก็จับจิตได้ แล้วก็เอาจิตมาสอนจิตอบรมจิตได้เท่านั้นเอง นี่สมถะจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ ถ้าจะเอาปัญญาก็เห็นธรรมในธรรม เห็นกายในกายก็เห็นลมหายใจวิ่งเข้าไปในกาย ออกมาเข้าออก เรียกว่าสมถะ อืม เห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่ ธรรมชาติก็คือ กายกับใจ จะเอากายหยาบนี่ก็ได้ กายละเอียดง่ายกว่า กายหยาบนี่มันก็มาแยกออก อายตนะ ภายในหก รวมกันเป็นกายเข้าใจไหม ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจก็รวมกันเป็นกาย มันไปกระทบกับอารมณ์หกอย่าง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันก็ไปบอกใจกันเนี่ย รู้จักรูปไหมล่ะ รู้จักเสียงไหม รู้จักกลิ่นรสไหม มันก็มากระทบกับรูปภายใน ธรรมชาติภายนอกภายในกระทบกัน ไปบอกใจใจคือวิญญาณ ก็รู้ให้ เกิด แล้วก็ดับเท่านี้ มันดับแล้วมันมีตัวมีตนไหมล่ะ อยากได้มันได้ไหม ถ้าคิดอยากได้ก็เรียกว่าสมุทัย เหตุเกิดทุกข์เท่านั้น ถ้ารู้ว่ามันมีตัวมีตนเกิดแล้วดับ ไม่มีอะไรพอจะพึ่งพาอาศัยได้ ขันธ์ห้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี รูปเสียงกลิ่นรสก็ไม่มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มีใช่ไหม หรือมีอยู่ มันเป็นธรรมชาติเฉยๆมันไม่มีตัวไม่มีตน วิญญาณก็เป็นอนัตตาไม่มีตัวมีตน มันเกิดแล้วก็ดับ นี่ จะจับเอาได้ไหมล่ะ ฮะ เมื่ออยากได้มันจะได้ไหม เมื่ออยากได้ก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ขึ้น เมื่อรู้เท่าทันว่า รูปนามขันธ์ห้าไม่มีจริงนี่มันเป็นธรรมชาติเห็นธรรมชาติ เห็นธรรมในธรรม มันเป็นธรรมชาติ ตาก็เป็นธรรมชาติหูก็เป็นธรรมชาติ มันไปกระทบรูปเสียงรูปเสียงก็เป็นธรรมชาติวิญญาณก็เป็นธรรมชาติ มีตัวมีตนไหมล่ะ นี่มันเกิดแล้วก็ดับธรรมชาติ อาศัยกันเกิดเกิดแล้วก็ดับ ข้าใครไป ยึดถือ สำคัญตนว่าเราเห็น เราได้กลิ่นลิ้นได้รสก็เกิด ความโลภความโกรธขึ้นมา เกิดทุกข์ เนี่ย มันไม่มีอะไรมันมีแค่นี้ ถ้าใครรู้ว่าขันธ์ห้าไม่มี กายกับใจทำงานร่วมกันเฉยๆ ตัวตนสัตว์บุคคลไม่มีเกิดแล้วก็ดับ มันเที่ยงไหมล่ะ เกิดแล้วดับเที่ยงไหม เราก็เห็นอนิจจัง เห็นทุกขังอนัตตา เราก็เบื่อหน่าย นี่เห็นรูปธรรมนามธรรมคือกายกับใจ อิงอาศัยกันเกิดเกิดแล้วก็ดับ สิ่งใดเกิดสิ่งใดดับสิ่งนั้นต้องเป็นทุกข์เราเห็นทุกข์ ในอริยสัจสี่ หรือดูง่ายที่สุดก็คือลมหายใจ ลมหายใจคือกายในได้ยินไหมล่ะ มีลมทุกคนไหม ฮะ นั่นแหละคือกายใน จิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่าใจ กายกับใจก็เรียกว่า รูปธรรมนามธรรมได้ยินไหม นี่แหละเห็นธรรมในธรรมสติปัฏฐานหมวดที่สี่ เห็นลมหายใจคือรูปธรรมนามธรรม เกิด แล้วก็ดับ นี่ เห็นธรรมรูปธรรมนามธรรมคือลมหายใจ วิ่งเข้าไปก็เกิด ออกมาก็ ดับนี่ ไม่มีอะไร เที่ยงไหมล่ะที่นี่ลมหายใจ ขันธ์ห้าเที่ยงไหม สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทุกข์นี่ นี่ ขันธ์ห้ามันเกิดมันดับจึงเห็นทุกข์ขึ้นมา เห็นภัย ในวัฏสงสาร มันหมุนเป็นวัฏสงสารอยู่เนี่ย ตลอดวันตลอดคืนลมหายใจเกิดดับเกิดดับเกิดดับเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสาร จึงเบื่อหน่าย ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อเบื่อหน่ายจึงคลายความยินดี ดับลมหายใจดับขันธ์ห้าได้ สิ้นอาสวะกิเลส เข้าสู่พระนิพพานท่าน ง่ายไหมล่ะ ใครทำก็ได้หมด ไม่ได้เพราะไม่รู้จักฟังเทศน์แล้วไม่เข้าใจ เห็นรูปธรรมนามธรรมไหม อะไรคือรูปธรรมนามธรรม บอกออกไปนี่ว่าได้เลย ที่เฮ็ดจังไหนเนาะ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายาน เออ เห็นขันธ์ห้า สัพเพธัมมาธรรมทั้งหลาย อืม ไม่ใช่ เราไม่ใช่ของเรา เป็นของเราไหมล่ะลมหายใจ เป็นของของเราไหม มันตกอยู่ใน อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นธรรม ไม่ใช่เรา สัพเพธัมมานาลังอวิธิอภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นเราได้ไหมล่ะลมหายใจ ฮะเป็นของของเราไหม มันเป็นอะไร มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ขันธ์หยาบก็เหมือนกันขันธ์ละเอียดก็เหมือนกัน ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็ดับขันธ์ห้าได้ เข้าสู่ปรินิพพาน อืม มีตัวมีตนไหมล่ะนั่งอยู่ ฮะ มีไหม โอ้เคยเก่งเลยวะ ฮะ เฮ้ยไหน ลูกศิษย์หลวงตามันคือเก่งครับแต่ว่า สิว่าเขาพระนิพพานมาเสร็จเลย ฮะ ไม่มีตัวไม่มีตน เป็นอนัตตา ไม่มีสัตว์บุคคลอยู่นี่สัตว์บุคคลก็ตั้งชื่อสมมุติมาเลี้ยง ก้อนธรรมก้อนธาตุอันนี้เฉยๆอืม เป็นธรรมชาติตกอยู่ในกฎธรรมชาติ เห็นธรรมในธรรม ก็ดับขันธ์ห้าได้ก็ สิ้นอาสวะกิเลสเท่านั้นเอง ปัญญาเกิดจากความคิด ถ้าไม่คิดมันจะเกิดปัญญาอย่างไร ความคิดนี่แหละคือมรรค เกิดมารู้เท่าเข้าใจก็เรียกว่าผล มรรคผลมันอยู่นี่ ถ้าคิดไป ในแง่ นอกกรรมฐานห้าไปนอกขันธ์ห้าไป เขาก็คิดเรื่องกิเลส เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่ใช่มรรคอันนั้นเข้าใจไหม